ครับสวัสดีครับวันนี้เรามาดูไลฟ์สดกัน ที่ในรถบ้างนะครับเพราะว่าจะ ให้ดูบริเวณรอบข้างมันเดินไกลมากผมก็เลยเดินไม่ไหว หน้าที่สวนยางครับแปด ไร่ฝ่าตำบล กระเฉดนะฮะสถานีก็เรียกกันกระเฉดแต่อยู่แถวท่าเรือท่าเรือท่าเรือกระเฉด จะใกล้สวนสนหาด สวนสน ใกล้สุขุมวิท สายสามออกสำนักทองก็ได้นะฮะ มุ่งหน้าไปแกลงก็ได้แล้วก็ ที่มันรอบด้านสวยมากครับเรามาดูกันครับ นี่นะครับเป็น ที่แปดไร่ ติดถนนติดถนนเลยนะฮะติดถนน ติดถนนเลยเรามาดูกันผมจะขับรถให้ดูเลยนะฮะ จะเป็นที่สวยติด นี่นะครับจะเป็น แบบนี้ไปเลยนะฮะ แล้วก็ นี่ด้านหลังคือด้านหลังอันนี้จะเป็น ด้านข้างครับด้านข้าง นะฮะ สวนเดิมเป็นด้านข้างนะครับ ชนถนนคอนกรีตรอบด้านเลยนะครับ เห็นไหมฮะ ถนนรอบด้านเลย วันนี้ก็ต้อง ใช้รถหน่อยครับพอดีไกลไม่ไหว นะฮะอันนี้ก็จะมาโผล่ ถนนอีกเป็นถนนคอนกรีตเหมือนกันครับ เราก็เลี้ยว นะฮะอันนี้ ปั๊บขึ้นไปคืออันนี้ยังพื้นที่แปดไร่ นะครับแปดไร่อยู่ แปดไร่ ไร่ ที่นี้ก็จะติด กับถนนหลัก ใกล้ถนนหลักมันถึงก็ติดดีครับอ่า เราออกมาก็จะเป็นถนนหลักเลย เป็นถนนหลัก นะครับ นี่ออกมาจะเป็นถนนหลักเลยนะครับ สนใจก็ติดต่อได้ฮะแปดไร่กว่า ถ้าไปทางนี้ก็คือออก สวนสน และแม่พิมพ์ ได้หมดเลยนะฮะ ได้หมดได้หมด ได้หมดเลยครับ อันนี้เราจะหันหัวเข้ากับ พื้นที่แปลงนะครับพื้นที่แปลง นี่ฮะพื้นที่แปลง ครับ ถ้าทางนี้ไปก็จะออกสุขุมวิทเลยสายสามมุ่งหน้าไปแกลงได้ไป เข้าตัวเมืองได้หรือไปสำนักทองได้นะฮะ สนใจติดต่อสอบถามได้นะครับแปดไร่กว่าที่สวย ขอบคุณครับ